หันธรรมยังภาระสุตตคาถาโยภนามเส
ภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหโรจะปุคโล บุคคลแหลเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารานิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิกิปิตวาคารุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภารังอนาทิยา ทางไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตัณหังอภุยา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิจาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ